สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกงส้มหมูกับต้นอ้อนะคะ นี่เลย แกงส้มนะคะ นี่ก็คือเครื่องแกงที่เราใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทำหม้อเล็กนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาหมูใส่แล้วนะคะ ตอนนี้เอาหมูใส่ไปนะคะ อันนี้เราก็ใส่ต้นอ้อไปนะคะ นี่เลยแล้วเดี๋ยวก็เอาช้อนคนให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คนให้หมูกับต้นอ้อเข้ากันนะคะ ก็ใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะชูรสนิดหน่อยค่ะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องแกงเข้ากับต้นอ้อแล้วก็หมูแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงรสที่ใส่ไปเมื่อกี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มหมูกับต้นอ้อนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยเราก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ อร่อยมากชิมแล้วนะคะทำเองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่อย่าลืมฝากอุดหนุน สบู่เพียวกลูต้าน้ำนมข้าวด้วยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ก้อนแรกที่ใช้นะคะทำความสะอาดล้ำลึกนะคะกราบขอบพระคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ